ทำยังไงให้เขาเสียดายคุณ ทำยังไงให้เขาเสียดายคุณ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่า ทำให้ตัวเองมีค่า ทำตัวให้มีค่า ทำตัวเองให้สำเร็จ ทำให้ใช่ไหม มันใช่ แต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมด ทำให้เขาเสียดายคุณ มีแค่ คำตอบเดียวก็คือทำให้เขากลัว ทำให้เขากลัว ทำให้เขากลัวที่จะเสียคุณไป ไม่ใช่ทำตัวเป็นผีนะไปหลอกเขาไม่ใช่นะ ก็จะมี ข้อที่หนึ่ง หยุดตาม หยุดตาม ไม่หยุดตาม หยุดแคร์ แล้วก็ หยุดเป็นของตาย แล้วก็ลุกขึ้นมาแต่งตัวให้ดูดี ข้อหนึ่งก็คือหยุดตาม หยุดตาม ทำไมคุณถึงตาม คุณกลัวไง คุณกลัวที่เสียเขาไป คุณก็เลยตามเขาไง หยุดตาม เราจะต้อง ไม่ต้องกลัว ข้อที่สองก็คือหยุดแคร์ หยุดแคร์ ไม่ใช่ว่าเราไม่แคร์เขาเลยนะ แต่ว่าทุกอย่างมันต้องเป็นไปด้วยเหตุผล ใช้เหตุผลและความถูกต้อง มันต้องมีบรรทัดฐาน มันต้องมีจุดยืน หยุดเป็นของตายนั่นแหละ จุดยืน เราต้องมีจุดยืนของตัวเองด้วย หยุดเป็นของตาย ไม่ใช่ว่ายอม ยอม ยอม ไม่ใช่ เขาทำผิดก็ช่าง เราทำถูก เนี่ย แต่เรายอมเขาเพราะว่า เขาก็จะมองเห็นเราว่า เอ้ย เป็นของตาย นั่นก็คือเราไม่มีจุดยืนเป็นของตัวเองไง เราต้องมีจุดยืนเป็นของตัวเอง แล้วก็ลุกขึ้นมาแต่งตัวให้ดูดี ผมเผ้าเรียบร้อยอะไรได้ทุกอย่าง เมคตัวเองใหม่ สมมติว่าเราไม่ได้แต่งตัวใช่ไหม เราไม่ใช่คนแต่งตัว แต่ลองเปลี่ยน ลองเปลี่ยน เปลี่ยนเถอะ ถ้ามันทำให้ตัวเองดูดี ถ้ามันเป็นสิ่งดีๆ ให้ตัวเองอ่ะ ทีนี้พอเขาเห็นปุ๊บ เขาก็จะงงไง พอเขาเห็นปุ๊บเขาจะงง ไอ้นี่มันเป็นอะไรวะ ชิบหายแล้ว มันเจอสาวใหม่เปล่าวะ หรือว่า เฮ้ย มันเจอ ผู้บ่าวหล่อ เจอ กำลังคบใครหรือเปล่าวะ อะไรแบบเนี้ย มันทำไงก็ทำให้เขางง แต่ว่า มันต้องเป็นสิ่งที่ดีนะ เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ก็คือทำสิ่งดีๆให้ตัวเอง ลุกขึ้นมา เปลี่ยนแปลงตัวเองในทิศทางที่ดีอ่ะ สรุปเลยก็คือทำไงให้เขาเสียดายคุณก็คือทำให้เขากลัว แค่นั้นครับ โอเค คลิปนี้มีแค่นี้ สวัสดีครับ